เทรนด์การตลาดในปี 2024 ที่จะถึงนี้มีอะไรที่นักการตลาดหรือที่นักธุรกิจควรที่จะรู้ไว้บ้างว่ามันจะมีการขยับอะไรของแวดวงการตลาดและนักการตลาดส่วนใหญ่ มีการวิเคราะห์ประเมิน และพูดถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นในปี 2024 เกี่ยวกับเรื่องการตลาดไว้ว่ายังไงบ้าง วันนี้สำนักข่าวธุรกิจ THE INSIDER รวบรวมข้อมูลมาเล่าให้ฟังครับ ในปี 2024 ที่จะมาถึงนี้นะครับ การพูดถึง Marketing Trend น่าจะเป็นเรื่องที่นักการตลาดหลายๆ คน แล้วก็นักธุรกิจหลายๆ คนจะอยากรู้ อย่างไรก็ตามครับ ในวันนี้สำนักข่าวธุรกิจ THE INSIDER เนี่ยรวบรวมข้อมูลมาจากหลากหลายแหล่งด้วยกัน ที่จะเอามาสรุปเป็น Marketing Trend ให้คุณได้ฟัง ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมจะขอพูดถึงงานที่มีชื่อว่า World Marketing Forum ครั้งที่ 3 ครับ งานนี้จัดขึ้นโดยสมาคมการตลาดแห่งประเทศไทย ร่วมกับสมาพันธ์การตลาดแห่งเอเชียที่ได้เผยผลสำรวจนะครับแล้วก็คาดการเทรนด์การตลาดที่จะเกิดขึ้นในปี 2024 โดยสำรวจไปยังนักการตลาดหลายๆ คนในประเทศไทยนะครับภายใน 3 คำถามหลักๆ นั่นก็คือคำถามแรกครับ What อะไรที่จะเกิดขึ้นเกี่ยวกับการตลาดในปี 2024 2. How แล้วนักการตลาดต้องทำอย่างไรบ้างล่ะในปี 2024 นี้ และคำถามที่ 3 ครับ What's next นั่นก็คือทิศทางแนวโน้มของการตลาดไทยจะเปลี่ยนไปยังไง หลังจากที่ผ่านจุดนี้ไปแล้ว ซึ่งใน World Marketing Forum นี้นะครับก็ได้ข้อสรุปที่น่าสนใจครับอย่างแรกเลยเนี่ยก็คือนักการตลาดหลายคนนะครับมองว่าในปี 2024 ที่จะถึงนี้ ในมุมมองของเศรษฐกิจเองก็ยังน่าจะเติบโตได้ยากอยู่ ไม่ได้บอกว่าไม่มีโอกาสจะเติบโตนะครับแต่ว่าอาจจะเติบโตได้ยากนั่นคือ ถ้าคุณจะเป็นคนที่ stand out หรือว่าแตกต่างจากคนอื่นออกมาได้เนี่ยก็น่าจะเติบโตกว่าคนอื่นได้ ซึ่งปัจจัยที่ส่งผลกระทบต่อการตลาดไทยนะครับน่าจะมาจาก 3 เรื่องด้วยกัน นั่นก็คือเรื่องแรกครับที่ได้รับผลโหวตมากที่สุดเลยก็คือสภาพเศรษฐกิจโลกเศรษฐกิจยังไม่ฟื้นตัวเศรษฐกิจในไทยยังไม่ได้ฟื้นตัวได้ดีนักภาพรวมของการนำเข้าส่งออกก็ยังไม่ได้ดีขนาดนั้น นี่คือปัจจัยแรกที่เขาโหวตกันนะครับในขณะที่ปัจจัยที่ 2 นั่นคือพฤติกรรมของลูกค้าที่เปลี่ยนแปลงไป ซึ่งเทรนด์พฤติกรรมของลูกค้าของผู้บริโภคที่เปลี่ยนแปลงไปในปี 2024 นี้จะมีอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวข้อต่อไปเล่าให้ฟัง แต่อีกเหตุผลหนึ่งที่น่าสนใจครับสำหรับปัจจัยที่มีผลกระทบต่อการตลาดในปี 2024 เนี่ยคือมีการพูดถึงการเอาเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้มากขึ้น เอ๊ะ เอาเทคโนโลยีดิจิตอลมาใช้มากขึ้นแล้วมันส่งผลกระทบต่อการตลาดภาพรวมยังไง เดี๋ยวคุณจะได้เข้าใจกัน แต่ว่าเมื่อกี้นี้เราบอกว่ามันมีเรื่องของพฤติกรรมผู้บริโภคที่เปลี่ยนแปลงไป ซึ่งเรื่องนี้ครับเราน่าจะเอามาขยายความกันดูต่อ สมาคมการตลาดแห่งประเทศไทยเนี่ยก็บอกว่าพฤติกรรมของลูกค้าที่เปลี่ยนไปในปี 2024 นะครับมีอยู่หลากหลายปัจจัยด้วยกัน แต่ว่าปัจจัยที่โดดเด่นแล้วก็เห็นชัดมากที่สุดเลยเนี่ยคือเรื่องของเทรนด์สุขภาพคำว่าสุขภาพในที่นี้นะครับมันรวมถึงทั้งคำว่าสุขภาพกายและสุขภาพใจสุขภาพใจนี่ก็คือสุขภาพทางจิตนั่นแหละ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเครียด การที่สภาพสังคมเปลี่ยนแปลงไปผู้สูงอายุอยู่คนเดียวมากขึ้น คนในเมือง socialize กันน้อยลง พวกนี้ส่งผลต่อสุขภาพจิตกันทั้งนั้นนะครับ อย่างไรก็ตามเราได้เข้าใจแล้วว่าพฤติกรรมของผู้บริโภคที่เปลี่ยนไปมากที่สุดเนี่ยมันคือเรื่องของสุขภาพ ทั้งสุขภาพกายและสุขภาพใจ สิ่งที่สำคัญมากกว่านั้นก็คือแล้วในมุมมองของการทำธุรกิจและการตลาดอย่างเราเนี่ยเราสามารถที่จะปรับตัวหรือสามารถที่จะเอาอะไร จากเรื่องนี้มาใช้ได้บ้าง ตรงนี้เองมีอยู่หลากหลายอย่างนะครับ เช่นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพกาย นักการตลาดก็ควรที่จะได้คำนึงแล้วก็นึกถึงเรื่องของการใช้ชีวิตของคนคนหนึ่งที่มีความใส่ใจเรื่องสุขภาพกายมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ตื่นนอนกิจวัตรประจำวันของเขา การเดินทาง อาหารในแต่ละมื้อ แล้วก็ activity หรือกิจกรรมอื่นๆ ที่จะช่วยส่งเสริมให้สุขภาพกายเขาดีขึ้น ทั้งหมดนี้ครับ ถ้าคุณคิดออกว่าคุณจะสอดแทรกสินค้าหรือบริการคุณเข้าไปตรงไหนได้ มันเป็นเหมือนการขี่คลื่นเลยครับ นั่นก็คือคนกำลังสนใจไปทางนี้ก็เหมือนคลื่นกำลังพัดมาทางนี้ ปลาที่อยู่ในน้ำก็ไหลมาทางนี้ ถ้าคุณแค่ดักจับมันได้ คุณอาจจะหาปลาได้มากกว่าที่คุณจะต้องไปนั่งจ้องที่จะไปจับปลาในที่อื่น นี่คือนิยามของคำว่า catch the trend นะครับ หรือว่าการจับเทรนด์ที่มันกำลังเปลี่ยนแปลงไปเพื่อที่จะได้ผลประโยชน์ต่อธุรกิจและก็การทำการตลาดของเรา ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดๆนะครับนั่นก็คือธุรกิจกลุ่ม Food and Beverage หรือว่าอาหารและเครื่องดื่มครับ ถ้าคุณสังเกตกรณีศึกษาของโคคาโคล่าแต่ไหนแต่ไรมานะครับเราจะเห็นโฆษณาและการทำการตลาดของโคคาโคล่าเนี่ยพูดถึงเรื่องของความสดชื่น เรื่องของการ refresh นั่นคือเมื่อไหร่ก็ตามที่คนเรารู้สึกไม่สดชื่น รู้สึกต้องการความสดชื่นมากขึ้นเนี่ยก็จะนึกถึงโคคาโคล่าถูกไหมครับแต่ว่าตั้งแต่ปีที่ผ่านมาเองเราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงไปในเรื่องของมุมมองการสื่อสาร นั่นคือเขาพูดถึงคำว่าสุขภาพมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการชูโลโก้เครื่องดื่มที่เป็นทางเลือกเพื่อสุขภาพจากโคคาโคล่าเองเลย หรืออย่างที่ทุกคนรู้นะครับโคคาโคล่ามีสินค้าที่เรียกว่าโค้กซีโร่ซึ่งก็คือโค้กที่ไม่มีน้ำตาล แล้วสัญลักษณ์สีของเขาเนี่ยก็คือสีดำคุณจะเห็นโค้กที่เป็น no sugar ไม่มีน้ำตาลเนี่ยไปปรากฏในสื่อในที่ต่างๆ มากขึ้น แทบจะเรียกได้ว่ายืนคู่กับ product หลักหรือผลิตภัณฑ์หลักก็คือโค้กธรรมดาเลย และสิ่งที่น่าสนใจอยู่ตรงนี้ครับในช่วงเวลาก่อนหน้านี้เองเนี่ยโค้กที่ไม่มีน้ำตาลถูกเรียกว่าโค้กซีโร่เหมือนเป็นสินค้าที่แยกกันครับระหว่างโค้กกับโค้กซีโร่กระป๋องของโค้กธรรมดาก็จะเป็นสีแดง กระป๋องของโค้กซีโร่ก็จะเป็นสีดำคือแยกกันชัดเจน แต่ว่าในเวลานี้เองครับโคคาโคล่าเองก็เลือกที่จะสื่อสารไอ้เจ้าตัวโค้กที่ไม่มีน้ำตาลเนี่ยไม่ได้บอกว่าเป็นโค้กซีโร่แล้วแต่พูดไปเลยว่าโค้กไม่มีน้ำตาล และ packaging ของเขานะครับโค้กกับโค้กไม่มีน้ำตาลเนี่ยตอนนี้ใกล้เคียงกันมากๆนั่นก็คือเป็นสีแดงเป็นหลักเหมือนกัน อาจจะมีความแตกต่างในสีดำที่แต้มอยู่นิดหน่อยที่เขียนว่าไม่มีน้ำตาลคำถามของหลายๆ คนอาจจะบอกว่าเอ๊ะการที่โคคาโคล่าทำแบบนี้เนี่ยยอดขายของโค้กไม่มีน้ำตาลมันสูงขนาดนั้นเลยเหรอมันทำให้กลายเป็นยอดขายหลักของบริษัทเลยหรือเปล่าคำตอบก็คืออาจจะใช่หรืออาจจะไม่รู้นะครับแต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือ ถ้าสมมุติวันนี้เนี่ยผมเป็นคนที่ต้องการความสดชื่นเหมือนเดิม แต่เพิ่มเติมคือผมมีความรักสุขภาพมากขึ้น เวลาที่ผมต้องการความสดชื่น แล้วผมนึกภาพในหัว ว่าผมต้องการความสดชื่นจังเลย ถ้าโค้กไม่ได้มีการสื่อสารแบบนี้ออกมา ในหัวของผมจะตัดชื่อโคคาโคล่าหรือว่าโค้กออกไปเลยครับว่าผมต้องการ ความสดชื่นแต่ผมรักสุขภาพฉะนั้นโค้กไม่ใช่ตัวเลือก แต่ว่าพอโค้กทำการสื่อสารแบบนี้มาคุณนึกภาพออกไหมครับในฐานะลูกค้าผู้บริโภคคนหนึ่งที่นึกถึงว่าวันนี้เนี่ยฉันอยากจะกินอะไรที่มันสดชื่นจังเลย แล้วก็หลับตานึกดูมีตัวเลือกเยอะแยะนะครับ พอต้องนึกต่อว่าแต่ฉันรักสุขภาพด้วย ตอนนี้เองเนี่ยตัวเลือกเหลือไม่กี่ตัวแล้วนะ และหนึ่งในตัวเลือกที่ดีที่น่าสนใจก็คือโค้กหรือโคคาโคล่าทำให้แบรนด์ของเขาครับยัง register หรือว่ายังสามารถที่จะบันทึกยึดครองใจของลูกค้าได้อยู่ ซึ่งนั่นคือสิ่งที่โคคาโคล่าทำมาได้ดีโดยตลอดนะครับ คุณก็จะเห็นว่าคำว่าสุขภาพที่ดูเหมือนจะเป็นแค่เทรนด์แบบใครๆก็พูดถึงกัน ว่าเทรนด์การตลาดคุณต้องเข้าใจเรื่องสุขภาพ จากตัวอย่างของโคคาโคล่าเมื่อกี้คุณน่าจะเห็นว่า มันไม่ใช่แค่เรื่องที่เป็น optional หรือว่าทำก็ดี แต่มันเป็นเรื่อง must have นั่นคือคุณจำเป็นต้องทำและอย่างที่บอกนะครับเรื่องของสุขภาพไม่ได้มีแค่สุขภาพกาย แต่มีสุขภาพใจด้วย สินค้าหรือบริการของคุณมันสามารถช่วยจรรโลงใจคนมันสามารถช่วยบำบัดความรู้สึกหรือว่าอารมณ์ของคนที่สมัยนี้เนี่ยโดนทั้ง social toxic โดนทั้งความรู้สึกว่าโอเศรษฐกิจไม่ดีความเครียดที่กดดัน socialize นะครับออกไปเจอเพื่อนฝูงน้อยลง เรื่องพวกนี้ทำให้คนมีอาการที่เรียกได้ว่าเป็นโรคซึมเศร้ากันมากขึ้น บางคนอาจจะยังไม่ได้ถึงขั้นเป็นโรค แต่ว่าตัวเลขแล้วก็เปอร์เซ็นต์การเป็นเนี่ยมีมากขึ้นจริงๆ ฉะนั้นสินค้าหรือบริการของคุณมีอะไรบ้างไหมที่สามารถที่จะมาดักเทรนด์ตรงนี้ นั่นอาจจะเป็นคำถามที่คุณต้องลองย้อนกลับไปถามในธุรกิจของคุณดู กับอีกข้อมูลหนึ่งที่น่าสนใจครับของงาน World Marketing Forum เนี่ยบอกว่างบการตลาดในปี 2024 ครับจากที่สำรวจนะครับผู้บริหารในหมวดของการตลาดหลาย ๆ บริษัทในประเทศเนี่ยบอกว่าน่าจะไม่ได้เพิ่มงบประมาณเท่าไหร่ครับคือไม่ได้อัด Marketing อู้ฟู่เป็นไปได้เลยล่ะว่าจะเทียบเท่ากับปีก่อน หรืออย่างมากก็อาจจะปรับขึ้นแค่ไม่เกิน 10%อ่ะเรื่องนี้บอกอะไรเราครับ มันกำลังบอกว่าสถานการณ์ที่แข่งขันกันในปีนี้เนี่ยซึ่งมันอาจจะเป็นข้อดีนะครับถ้าคุณกำลังจับเทรนด์ได้ถูก คุณกำลังเริ่มรู้แล้วว่าจะปรับตัวจะแก้เกมยังไงเนี่ยคุณยังมีเวลาในปีหน้า เพื่อที่จะใช้สิ่งที่คุณได้เรียนรู้มาในปีนี้ เพื่อ execute การตลาดในปีหน้าได้ ซึ่งนั่นนำมาสู่การสรุป Marketing Trend นะครับจากอีกเวทีหนึ่งที่เรารวบรวมมาครับนั่นก็คือเวที CTC หรือว่า Creative Talk Conference ครับใน session Marketing Trend ของปี 2024 ในเวทีนี้นะครับก็ได้รับเกียรติจากคุณสิทธินันท์จาก Content Shifu และคุณสุนาจาก Rabbit Tail ซึ่งก็ได้ข้อสรุปเทรนด์ที่น่าสนใจมาอันหนึ่งครับแล้วก็น่าจะตอบโจทย์ในเรื่องของอีกเวทีหนึ่งก็คือเวทีเมื่อกี้ไปในทิศทางเดียวกัน นั่นก็คือการพูดถึง value gap คืออย่างนี้ครับในอดีตเนี่ยนักการตลาดมักจะแบ่งคนแบ่งชนชั้นนะครับของคนประเภทต่างๆเนี่ยออกเป็น generation เช่นคน Gen Y น่าจะชอบอะไร น่าจะไม่ชอบอะไร คน Gen Z น่าจะอยากฟังอะไร น่าจะอยากได้ยินอะไร คน Gen Baby Boomer น่าจะต้องสื่อสารยังไงกับเขา นักการตลาดสมัยก่อนเนี่ยจะพยายามนิยามคนออกมาเป็น generation แล้วก็เลือกข้อความทางการสื่อสาร แต่สมัยนี้มันกำลังเปลี่ยนไปครับ คือเรื่องนี้มันบางลงเรื่อยๆ จริงๆ มันสอดคล้องนะครับกับเทรนด์ 2024 ของสำนักวิจัยธนาคารทหารไทยธนชาตครับที่บอกว่าแต่ละ generation เนี่ยมันจะมีความกลมกลืนกันมากขึ้นแล้ว คุณไม่สามารถแยกเขาได้ชัดๆ แล้วว่า gen นี้ต้องการอะไร gen นี้ต้องการอะไร ฉะนั้นสิ่งที่ควรสนใจก็คือลืมเรื่องพวกนั้นไปเถอะครับ แต่กลับมาสนใจในเรื่อง value หรือว่าคุณค่าที่คุณจะสร้างให้กับเขาจริงๆ คุณค่าที่คุณจะสื่อสาร เน้นอีกครั้งหนึ่งนะครับคำว่า generation นักการตลาดจะเอาไปออกแบบว่าเราจะสื่อสารเราจะส่งข้อความอะไรไปหาเขา เขาน่าจะชอบฟังคำพูดแบบไหน ตอนนี้บอกไม่ต้องแล้วอย่าทำอย่างนั้น ให้ลองมาออกแบบดีกว่าว่าทุกๆคนที่จะได้ฟังเนี่ยคุณหาให้เจอครับว่ากลุ่มลูกค้าของคุณคือใคร แล้วสื่อสารในเรื่องของ value นั่นคือคุณค่าที่เขาจะได้รับจากสารการตลาดของเรา อย่ามัวแต่พูดว่าสินค้าของเราบริการของเรามันดียังไง แต่จงพูดจากมุมมองของเขา ว่าเขาจะได้คุณค่าอะไรจากเรา กรณีศึกษาที่น่าสนใจนะครับของเรื่องนี้เนี่ยก็คือที่ผมได้มีโอกาสไปสัมภาษณ์ใน The Insider Podcast มาก่อนหน้านี้ ซึ่งเดี๋ยวกำลังจะ on air เร็วๆนี้ด้วยนะครับ ก็คือ podcast ที่สัมภาษณ์คุณคิมกวิน CEO แห่งร้านสะดวกซักออตโตริถ้าคุณสังเกตนะครับออตโตริเป็นร้านสะดวกซักที่ประสบความสำเร็จมากๆร้านหนึ่ง แต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจครับก็คือเขาก็ไม่ใช่คนแรกในประเทศไทยที่ทำแล้วการฝ่าฟันของเขาเป็นยังไงบ้างเนี่ยเดี๋ยวคุณไปฟังในพอดแคสต์ต่อได้นะครับแต่ผมสรุปให้ฟังเร็วๆตรงนี้นิดหนึ่งนั่นก็คือมุมมองของการสื่อสารออกไปเนี่ยออตโตริไม่ได้สื่อสารออกไปว่าเราคือร้านสะดวกซัก เพียงราคาแค่ไม่กี่บาทคุณก็สามารถซักผ้าให้สะอาดได้ อันนี้น่าจะเป็นสารการตลาดของนักการตลาดทั่วไปก็จะคิดได้ประมาณนี้ถูกไหมครับ แต่ออตโตริเข้าใจในเรื่องของ value หรือว่าคุณค่าที่ลูกค้าได้รับ ฉะนั้นสิ่งที่เขามองเนี่ยเขาไม่ได้มองว่าเขาจะสื่อสารอะไรให้กับลูกค้า แต่เขามองว่าอะไรคือคุณค่าจริง ๆ ที่ลูกค้าได้รับ ถ้าคุณคิดแค่ step เดียวคิดอย่างตื้นเขินเลยเนี่ยเราอาจจะคิดได้ว่าก็ผ้าสะอาดไง แต่นั่นคือคุณค่าแค่อย่างแรกครับ แค่ประการแรก จริง ๆ แล้วมันมีอีกเลเวลหนึ่ง คุณค่าที่ได้มามากกว่านั้นครับ คือเวลาของครอบครัว คุณคิมกวินแห่งออตโตรินะครับบอกว่าคุณค่าที่ออตโตริอยากจะส่งมอบจริงๆเนี่ยก็คือเวลาของวันเสาร์อาทิตย์ที่คุณแม่นะครับจะต้องมาใช้เวลาเกือบจะทั้งวันในการซักผ้าตากผ้ารีดผ้า ซึ่งมันทำให้เวลาของครอบครัวเนี่ยมันน้อยลง กว่าเวลาที่ครอบครัวจะได้อยู่ด้วยกันเนี่ยมันก็น้อยมากอยู่แล้ว แล้วนี่พอมันเป็นวันหยุดคุณยังต้องเสียเวลาทั้งวันในการไปทำเสื้อผ้าให้สะอาดทำเสื้อผ้าให้มันพร้อมใส่ในสัปดาห์ถัดไป ซึ่งเรื่องนี้เป็นกันหลายครอบครัวมากๆนะครับดังนั้นคุณคิมบอกว่าการมาซึ่งออโตริเนี่ยเราไม่ได้กำลังบอกว่าไม่กี่บาทคุณก็ซักผ้าที่สะอาดได้ แต่เรากำลังบอกว่าไม่กี่บาทคุณก็จะได้เวลาอันมีค่าของคุณเวลาที่คุณควรที่จะใช้กับครอบครัว นั่นคือคุณค่าจริง ๆ ต่างหากที่ได้รับ ซึ่งพวกนี้ก็จะไปตรงกับอีกเทรนด์หนึ่งนะครับที่ปี 2024 เนี่ยมีคนพูดถึงกันอย่างเยอะเลยว่า นักการตลาดควรจะรู้จักตัวหนึ่ง นั่นก็คือ purposeful marketing purposeful marketing ครับก็คือการทำการตลาดแบบแสดงออกให้เห็นครับว่าแบรนด์นี้มีประโยชน์ต่อสังคม แบรนด์นี้เนี่ยจะ contribute หรือว่ามอบอะไรให้สังคมมากน้อยแค่ไหนคำว่ามอบให้สังคมไม่ได้หมายถึงเสียสละ ไม่ได้หมายถึงต้องเป็นมูลนิธิ ไม่ได้หมายถึงต้องบริจาคนะครับแต่คุณค่าที่สังคมหรือที่คนทั่วไปเนี่ยทุกวันนี้เขาอาจจะกำลังเจอปัญหาอะไรบางอย่างหนึ่งอยู่ แต่ว่าการมาของธุรกิจคุณการสื่อสารทางการตลาดของคุณเนี่ยมันทำให้สังคมนี้น่าอยู่ได้มากยิ่งขึ้น สิ่งพวกนี้แหละครับคือสิ่งที่คุณจะสามารถมัดใจลูกค้าได้ในปี 2024 และไม่ใช่แค่มัดใจลูกค้าได้ครับแต่ลูกค้าเหล่านี้อาจจะกลายมาเป็นแฟนพันธุ์แท้กลายมาเป็นสาวกของคุณ และเมื่อคุณมีคนที่เขารักคุณแล้ว วันพรุ่งนี้เขาก็จะยังรักคุณอยู่ต่อให้คุณไม่ทำการตลาดแล้วก็ตามและเหนือสิ่งอื่นใดเขาก็อาจจะไปชวนคนอื่นมารักคุณ คนพวกนี้แหละครับคือ top sales หรือว่าเป็นนักขายที่คุณไม่ต้องเสียเงินจ้างสักบาท เพราะคุณทำการตลาดแบบ purposeful marketing และนี่ก็คือการพูดถึงเทรนด์ marketing ของปี 2024 นะครับที่ทีม Research ของสำนักข่าวธุรกิจ The Insider ไปรวบรวมมาให้ และถ้าคุณไม่อยากจะพลาด Insight ธุรกิจและการตลาดดีๆ แบบนี้ ก็อย่าลืมกด subscribe นะครับติดตามและกดกระดิ่งสำนักข่าวธุรกิจ The Insider กันไว้ ถ้าคิดว่าคลิปวิดีโอนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกด save นะครับหรือว่าแชร์ไปให้เพื่อนๆคุณด้วย ผมเชื่อว่าคนที่ทำธุรกิจอยู่คนที่ทำการตลาดอยู่จะได้ประโยชน์อย่างแน่นอน และถ้าคุณอยากให้ผมมาเล่าเรื่องอะไรให้ฟังอีก อยากจะให้ทีม Research ของสำนักข่าวธุรกิจ The Insider ไป Research แล้วมาสรุปอะไรให้พวกคุณฟังในเวลาแค่ไม่กี่นาทีนี้ แต่ได้ประโยชน์มากๆแบบนี้ก็พิมพ์คอมเมนต์กันไว้นะครับ เดี๋ยวทีม Research ของเราจะไปหาข้อมูลมาให้ และถ้าอยากจะไปฟัง The Insider Podcast กันต่อก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้ แล้วก็รอดูคลิปวิดีโอ The Insider Podcast ที่เราจะไปสัมภาษณ์นักธุรกิจเก่งๆ หา Insight ของธุรกิจเขาที่เขาไม่เคยเล่าที่ไหนมาก่อน อย่าลืมติดตาม The Insider กันนะครับสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ